อ่ะไปต่อกันที่กิจกรรมจิตอาสาค่ะ ทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานีค่ะร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอน้ำโสมจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำทรงตอนล่างบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ สิบสาม ตำบลน้ำโสม อำเภอน้ำโสม นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยการพัฒนาทำความสะอาดกำจัดวัชพืชปรับปรุงภูมิทัศน์อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำทรงตอนล่างพัฒนาให้มีความสะอาดน่าอยู่น่ามองเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ทรงกอบกู้เอกราชของไทยและทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมศิลปวัฒนธรรมและร่วมสืบสานรักษาต่อยอดโครงการจิตอาสาพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ พี่ๆจิตอาสามากันเยอะเลย
ครับ